بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับก็ขอชุกรขอบพระองค์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์ได้ให้เราได้ มีโอกาสนะครับได้มาร่วมกันในการละหมาดตะรอเวียะห์ นะได้มีสุขภาพที่ดีในการถือศีลอดนะครับแล้วก็ได้ยืนหยัด ในการปฏิบัติตามสุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับก็เป็นสิ่งที่เรานั้นจะต้องขอดุอาโดยเฉพาะในช่วงท้ายของเดือนรอมฎอนเนี่ยนะครับสิบวันสุดท้ายเนี่ยเป็นไฮไลท์นะครับเป็น ช่วงเวลาที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เราจะต้องทุ่มเทนะครับในการทำการละหมาดในการอ่านอัลกุรอานในการ เอติกาฟนะที่มัสยิดนะครับซึ่งในประเด็นหลังเนี่ยมันเป็นเป็นสุนนะห์สำคัญอีกประการหนึ่งเช่นเดียวกันซึ่งบางทีเราอาจจะไม่ค่อยได้คุ้นเคยนะครับแล้วก็มีเรื่องที่อยากจะบอกทำความเข้าใจกับพี่น้องเรานะครับว่า ส่วนเรื่องการละหมาดฟิเตรนั่นนะนะครับก็ถ้าใครที่สะดวกนะในการละหมาดตอนหัวค่ำ นะครับท่านการละหมาดอิชาเสร็จแล้วก็ละหมาดตะรอเวียะห์ ละหมาดฟิเตรตามท่านอิหม่ามเลยนะครับก็มี มีผลบุญความดีเหมือนกับท่านละหมาดทั้งคืนเหมือนกันนะครับส่วนใครที่ไม่สะดวกนะครับที่จะละหมาดตะรอเวียะห์นะ ในช่วงหัวค่ำก็ไปละหมาดในยามดึกนะเรียกว่ากิยามุลเลนความจริงเนี่ยละหมาด ตะรอเวียะห์ ละหมาดกิยามุลเลนกิยามุรอมฎอนละหมาดตัฮัจญุดเนี่ย คือละหมาดอันเดียวกันนั่นแหละครับพี่น้อง นะครับนี่ทำความเข้าใจกันนะครับเราจะได้ไม่ค้างคาใจกัน นะเป็นละหมาดอันเดียวกันหมดนะครับเพียงแต่ว่า อ่ามันเรียกต่างกันเมื่อเราเรียกละหมาดซุบฮีละหมาดซุโบฮ์อย่างเงี้ยละหมาดเดียวกันนะครับนะเพราะฉะนั้น อ่าให้เราได้เข้าใจตรงนี้ว่าถ้าใครสะดวกนะครับในหัวค่ำ ก็ละหมาดเลยหลังจากละหมาด หลังจากละหมาดอิชาแล้วนะครับที่เราทำกันเนี่ยนะครับแต่ถ้าใครจะไปละหมาดในยามดึกเพราะเราอาจจะมาเอติกาฟที่มัสยิดด้วยนะครับก็ถือว่าละหมาดกิยามุลเลนด้วยยามค่ำคืนไปก็อันนี้ก็สามารถจะทำได้นะครับให้พี่น้องเลือกเอานะส่วนละหมาดวิเตรนั่นนะนะครับเป็นละหมาดสุดท้ายที่ปิดท้ายเลยนะหลังจากละหมาดวิเตรแล้วจะไม่มีละหมาดสุนัตอะไรอีกแล้วนะครับอันนี้ก็เป็น ข้อปฏิบัติที่เราสมควรที่จะเอามาปรับใช้กันนะครับก็เอาเป็นว่า ถ้าใครสะดวกนะครับในยามหัวค่ำเนี่ยก็ละหมาดไปเลยนะส่วนในยามดึก ท่านก็ไม่ต้องละหมาดแล้วนะครับแต่มีสุนนะให้ท่านมาเอติกาฟที่มัสยิด อันนี้แหละสำคัญนะครับเพราะการที่จะมีเอติกาฟที่มัสยิดก็ไม่ได้หมายความว่าท่านจะต้องมาละหมาดกิยามุลเลนด้วยเพราะท่านละหมาดไปแล้ว นะครับอันนี้เราเข้าใจให้ตรงกันนะครับเข้าใจให้ตรงกันบางที บางบางท่านอาจจะยังสับสนอยู่นะผมเองก็ยังสับสนอยู่บางครั้งครับแต่ไปเปิดดูตำราดูหะดีษแล้วก็ดูจาก ข้อข้อมูลจากนักวิชาการหลายท่านนะครับที่ได้ทำความเข้าใจในเรื่องนี้นะครับก็ชัดเจนว่า ละหมาดที่คือละหมาดเดียวกัน นะครับละหมาดตะเราะเวียะห์ ละหมาด กิยามรอมฎอนกิยามุลเลลละหมาดตะฮัจญุดก็มันเป็นชื่อที่เขาเรียกต่างกันท่านเองถ้านอกรอมฎอนก็เรียกละหมาดตะฮัจญุดกิยามุลเลลกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วแต่ความสะดวกของท่านนะครับอย่างเมื่อสักเมื่อวานนี้ผมก็ไม่ได้ละหมาดตะเราะเวียะห์นะก็ กลับไปนอนพักซะก่อนแล้วก็กลับมาละหมาดในยามค่ำเพราะมาเอติกาฟที่มัสยิดก็ก็ถือโอกาสได้ละหมาดกิยามุลเลลเลยนะแปดรอกาตแล้วก็วิติดตามด้วยวิเตสนะครับสรุปแล้วทั้งหลายทั้งปวงก็คือไม่เกินสิบเอ็ดรอกาตในการละหมาดในยามค่ำคืนนั่นเองซึ่งเป็นรายงานของท่านหญิงไอชะห์ภรรยาท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าไม่ว่าจะในรอมฎอนหรือนอกรอมฎอนท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ละหมาดไม่เกินสิบเอ็ดรอกาตนั่นเองอันนี้เราเข้าใจให้ตรงกันนะครับหรือว่าเราเรียนรู้ร่วมกันนะเราเข้าใจแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปปฏิบัติเพราะฉะนั้นท่านก็สามารถที่จะมาใครที่จะเอติกาฟก็มาได้นะเป็นซุนนะห์เหมือนกันนะครับท่านมาอ่านอัลกุรอานท่านมา อิสติฆฟาร์มาซิกรุลลอฮ์มาตักบีรตะฮมีดตะฮลีนนะครับแล้วก็มาขอดุอาอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยที่เรานั้นจะอย่ามองข้ามแล้วก็อย่าปล่อยผ่านนะครับเพราะการเอติกาฟเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งใหม่สำหรับพวกเรานะครับแต่เป็นเป็นซุนนะห์ที่ท่านรอซูลได้ปฏิบัติเอาไว้เองและท่านก็ปฏิบัติก่อนปีที่ท่านจะเสียชีวิตเนี่ยเอติกาฟถึงยี่สิบวันเต็มๆนะครับแล้วถ้าจะให้สมบูรณ์แบบจริงก็คือ ทั้งวันแล้วก็ทั้งคืน นะครับอยู่ที่มัสยิดเลยคือฝังตัวที่มัสยิดเลยอ่าอ่าอ่าการที่ท่านอาจจะง่วงนอนก็หาที่นอนเอานะในมัสยิดเลยนั่นนะอันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่เราจะได้ทำความเข้าใจร่วมกันแล้วก็ทำได้ถูกเพราะฉะนั้นถ้าใครที่อ่า ละหมาดตะเราะเวียะห์ไปแล้ววิเตรไปแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องทำต่อแล้วนะครับ แล้วท่านมาแต่ท่านไม่เอติกาฟก็เป็นอิสุนนะอีกประการหนึ่งที่สำคัญเช่นกันเช่นมาอ่านอัลกุรอานมาอิสติฆฟาร์มาขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่มัสยิดนั่นเองแต่ถ้าใครไม่ได้ รอบหัวค่ำนะครับจะไปรอบดึกผมก็ได้คุยกันหารือกับท่านกรรมการหลายท่านแล้วก็จะใช้วิธีนี้แหละครับว่า ถ้าใครสะดวกในช่วงหัวค่ำก็มานะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็มารอบดึกก็จะเริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนไปนะครับละหมาดเยี่ยมเลยเนี่ยเที่ยงคืนไปถึงตีสอง เราได้ตีสองครึ่งเนี่ยจบแล้วอีกครึ่งชั่วโมงก็ท่านอ่านอัลกุรอานไปที่รุลลอฮ์ไปขอดุอาไปนะครับแล้วตีสามก็ลงไปรับประทานอาหารโซดร่วมกัน นะครับก็ทำความเข้าใจให้ตรงกันตรงนี้นะครับ ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยถ้าใครที่ยังสงสัยหรือไม่เข้าใจเดี๋ยวหลังไมค์ก็สอบถามผมได้ทีนะครับนะครับก็ขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับขอให้พวกเราทั้งหลายนั้นอดทนนะครับในช่วงสิบคืนสุดท้ายเนี่ยนะครับแล้วก็ทุ่มเทให้เต็มที่นะครับ กับเวลาที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานะที่เรามีอยู่เนี่ยอัลเลาะห์ให้ริสกีให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับเรานะครับแต่ว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่เราก็จะต้อง ทำอามัลอิบาดะห์แล้วก็ทุ่มเทต่างๆเพื่อจะขอจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับในเดือนอันทรงเกียรตินี้นะครับแล้วถ้าเราทำอิบาดะห์ไปตรงกับค่ำคืนไลลาตุลกอดร์เนี่ยนะครับจะเป็นความดีอย่างมากมายที่เราจะได้รับถึง หนึ่งพัน เดือน ตามที่เราได้ศึกษาหรือศึกษากันมานั่นเองนะครับก็ฝากพี่น้องมาตัวนี้นะครับแล้วก็ก็ฝากอีกทีนะครับว่าขอให้เรานั้นจัดเวลาให้ดีนะครับโดยเฉพาะเรื่องการอิอ์ติกาฟที่มัสยิดเนี่ยนะครับให้เราทุ่มเทนะครับอดนอนสักนิดหนึ่งนะครับมาอ่านอัลกุรอานนะครับมาสุญูดกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามาอิสติฆฟาร์ขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ ขอมาซิกรุลลอฮ์มาตักบีรตะฮบีรตะฮลินขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากๆนะครับในช่วงของค่ำคืนในสุดสิบคืนสุดท้ายของรอมฎอนนี่เองนะครับแล้วเราก็ยังมีภารกิจที่ต้องปฏิบัติอีกนะครับคือในเรื่องการจ่ายซะกาตการจ่ายซะกาตฟิตเราะห์นะครับคนละหนึ่งซอนะครับใครที่ยังไม่ได้ จ่ายจ่ายซะกาตนะครับก็เตรียมตัวไว้ได้เลยครับเวลาที่อัฟฎอลที่สุดก็คือ เช้ามืดของวันอีด นะครับเช้ามืดของวันอีดอัลฎอฮานะครับแต่ มีอุลามะหลายท่านก็บอกว่าโอเคในช่วง ก่อนวันอีดสักสองสามวันก็ได้นะครับหรือจะในรอมฎอนในช่วงท้ายก็ได้นะครับถ้าใครอยากจะปฏิบัตินะสมัสยิดก็มีมีข้าวรองรับเอาไว้นะครับใครที่ต้องการหรือไม่มีนะครับก็ติดต่อได้เลยที่ผมก็ได้ที่จังหวัดมัตตาเอสก็ได้นะครับมีข้าวอยู่แล้วนะครับแล้วก็เราก็ ติดตามนะครับติดตามเราจะ สุดท้ายของรอมฎอนเราน่าจะอยู่ที่ประมาณวันวันเสาร์หรือไม่ก็วันอาทิตย์ ก็หมายหมายความว่าวันอาทิตย์หน้าหรือวันจันทร์วันใดไม่วันใดก็วันหนึ่งนะครับก็คือไอดิลฟิตรีนะครับพี่น้องก็เตรียมตัวไว้เลยนะครับตรงนี้ครับก็ฝากพี่น้องไว้ตรงนี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์